โอเคนะครับก็ กำลังมานะครับผมในส่วนของรถเร็ว109กรุงเทพเชียงใหม่ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับผมใส่ชุดนักเรียนอยู่นะครับ โอเค ก็วันนี้ลุงคนที่ผมมีเรื่องนะครับเขาน่าจะขึ้นที่วังกาก นะครับเพราะว่ารถไปก่อน นะครับโอเค ก็ กำลังมานะครับรถเร็ว109ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนะครับที่จอดชุมแสง โอเค มาจากกรุงเทพเชียงใหม่ครับ ก็ นี่ก็เป็น รถเที่ยวสุดท้ายนะครับที่ จะจอดชุมแสงในค่ำคืนนี้นะครับนะ ก็ ตอนนี้รถเสียเวลามา5 นาทีนะครับ ดูทรงน่าจะไปเจอ408ที่วังกากนะครับนะ เพราะว่าถ้ารอดีเนี่ยผมว่ารอไม่ไหวหรอก408ต้องยอมเสียเวลานะครับ แล้วลุงคนนั้นน่ะผมไม่อยากยุ่งแล้วนะครับเขาน่าจะขึ้นที่วังกากเลยแล้วก็ไปลงที่บางมูนาคนะครับนะ ผมก็ไม่รู้เขาเนาะ นะนี่แหละครับ บางวัน109เนี่ยไม่ต้องล้อหลีกรถท้องถิ่น408เลย แต่ไปล้อหลีกที่วังกากแทนนะครับเป็นเฉพาะบางวันเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกวัน ก็ มีข้าวไปด้วยนะครับน่ากินจัง ก็มีข้าวไปขายด้วยนะครับสุดยอด ก็ หารายได้นะครับเอามาให้ครอบครัวช่วยเหลือตัวเองได้ครับ นี่นะครับ สุดยอดครับผม ก็มีโอกาสจะขายแน่นอนนะฮะแต่ยังเรียนอยู่นะครับ นะโอเคมาแล้วครับ109ก็ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน นะครับ กลางคืนเนี่ยหนาวเป็นพิเศษ แต่หนาวยิ่งกว่านะครับคือตอนเช้านี่นะครับพี่เขาก็ไปขายข้าวนะครับนะบนรถไฟขายได้ครับผมไม่ผิดกฎหมายนะฮะนะแล้วหารายได้เสริมให้ครอบครัวโอเคมานะครับ109เที่ยวสุดท้ายของวันนะครับนะ โอเค เที่ยวสุดท้ายของวันนะครับที่จอดชุมแสงในค่ำคืนนี้โอ้โหแสงจ้ามาเลย ไม่รู้ว่าหัวจักรอะไรทำขบวน นะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพด้วย มีตั๋วเชิญได้เลยนะครับ109ฮิตาชิทางขบวนครับหมายเลขอะไรเนี่ยอยู่ห่างแป๊บ ฮิตาชิอะไรวะเนี่ย4521ครับ นี่นะครับ109นะครับ
ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วย ขบวนรถที่
นิมนต์หลวงพี่ครับ
ปลายสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่109ปลายทางสถานีเชียงใหม่
กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ
เวลา 52นะคะของท่านที่สถานีต่อไปเที่ยวที่ระบุเป็นบริการให้เป็นที่เรียบร้อย การผู้โดยสารที่อยู่บนขบวนรถเร็วขบวน109ออกมาสิ่งของสัมภาระของท่านที่สถานีที่ลงจากรถให้เป็นที่เรียบร้อย
109นะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่109ปลายทางสถานีเชียงใหม่ เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วมีความส่งผู้โดยสารที่สถานีบางนาสถานีที่สองขบวนรถพิษณุโลกสู่สถานีต่อไป
เที่ยวสุดท้ายของวันนะครับ โอเค
สถานีชุมแสง
408รอเท้าอยู่ที่วังกะนะครับตอนนี้
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟรถไฟ
โอเค โอ้
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปขอให้ท่าน
ช้ามา
บริการรถไฟและรถไฟ
8 นาทีครับ ช้ามา8 นาที โอเคช้า8 นาทีนะครับโอ้โหคนแน่นมาก Welcome to Thailand อ๋อมียืนด้วยนะครับ โอ้โห คนเดินทางเยอะนะครับช่วงนี้อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อ โอเค อ๋อโอเค อ๋อไปแล้ว วันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่8 นาทีเอง ห่างกับ211แค่1 นาทีเองนะฮะ สุดยอดมาก